สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากรกฎ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like Share คอมเมนต์เข้ามาใน channel ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะ ตอนนี้คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Better English สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสียงดึงดูดแล้วก็ครีมหน้าใสเข้ามาได้ที่ แอท เค อาร์ ดี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ดับเบิลยู นั่นเอง โอเค ตอนนี้เราลองไปอัปเดตสถานการณ์นะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมของชาวกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในอดีต นะคะ คุณมีไพ่คือ The Emperor นั่นเองนะคะ คุณได้ มีความรู้สึกคิดถึงคนรักหรือเปล่าเอ่ยนะคะ คนรักของคุณดูท่าทางจะมีในเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคบางอย่างนะคะ เช่นวัยที่อาจจะแตกต่างกันก็ได้นะคะ คนที่อายุน้อยกว่ากันมากกว่ากันมากๆอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่อาจจะมีในเรื่องของเอ่อระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทำให้มีความรู้สึกว่าคิดถึงหรือว่ามีการแบบค่อนข้างจะห่างเหินหรือว่าห่างไกลกันออกไปนั่นเองนะ เป็นคนที่คิดถึงแต่ว่าเป็นลักษณะที่อาจจะอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ อยู่ในโซนของตัวเองยังไม่อยากที่จะแสดงออกอะไรมากมายนักนะคะ นอกจากมีให้ก็คือความคิดถึงนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะเข้าไปสู่สังคมใหม่ๆนะคะ บางคนใช้โลกโซเชียลในการหาสังคมใหม่ๆของตัวเองด้วยนะคะ มีการในเรื่องของสี่เหรียญนะคะ กับคนรักคนนี้นะคะ บางทีก็เป็นการความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการเก็บความสัมพันธ์ไว้มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะ รวมไปถึงว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ การเงินเข้ามามีอิทธิพลกับเรื่องราวความรักในครั้งนี้นั่นเองนะคะ The Hierophant เข้ามาเป็นพลังงานหลักนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ก็คือ การที่ นะคะในระยะนี้อาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างปลงกับความรักความสัมพันธ์หรือเปล่าเอ่ย ทำไม คือบางทีอาจจะอยู่ในช่วงที่ เรา อยากที่จะวางแผนอะไรอนาคตไกลๆก็ได้นะคะ อะไรที่มัน ถ้าเป็นความรักที่ไม่ดีต่างๆมา เราค่อนข้างรู้สึกปลงกับมัน หลายๆคนเข้าหันหน้าเข้าหาในเรื่องของธรรมะนะคะ หรือว่าการอธิษฐานนะคะ อธิษฐานพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้นะคะ หลายๆคนบอกว่าปล่อยและความรักช่วงนี้นะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามตามบุญตามกรรมที่ได้ทำมาก็แล้วกันนะคะ The Judgment เข้ามานะคะ ในขณะที่หลายคนอาจจะยังมีความรู้สึกว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ รู้สึกเหมือนตัวเองหลุดพ้นจากพันธนาการบางอย่างก็ได้นะคะ มีการหลุดพ้นรวมไปถึงแบบบางคนอาจจะได้พบเจอกับเรื่องราวหรือว่าได้เกิดเหตุการณ์แบบเหมือน ค้นพบความจริงอะไรบางอย่างนะคะ จนทำให้สามารถที่อยากจะตัดสินใจหรือว่ามีคำตอบนะคะ มาให้เราได้ ได้เลือกเดินทางเส้นทางชีวิต นะคะในเส้นทางรักนั่นเองนะคะหลายคนอาจจะ ค่อนข้างที่อยากจะใช้ในเรื่องของเหตุผลเข้ามาตัดสินใจนะคะกับความรักครั้งนี้นะอยากที่จะบางคนอาจจะอยากตัดความสัมพันธ์ไปเลยก็มีนะคะ สองดาบแต่ก็ยังรู้สึกลังเลใจอยู่แหละสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะก็ยังมีความรู้สึกลังเลใจแต่ว่าอย่าให้คุยกันนะเพราะว่าคุยกันบางทีคุยกันก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าอาจจะเข้าใจกันไม่ตรงกันเข้าใจกันคนละทิศละทางนะคะหรือว่าแบบสื่อสารกันแล้วก็ เข้าใจผิดต่อกันก็ได้นะคะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารได้รวมถึงตอนนี้มันก็มาถึงสองทางแยกนะคะทางแยกที่ว่าอยากจะเลือกบางคนอยากเลือกว่าเอ่อจะอยู่ต่อนะคะหรือว่าจะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ลงไปนะคะ อย่างไรก็ตามอ่ะในช่วงนี้นะคะถือว่า Wheel of Fortune นะคะบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะเรามีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะค่อนข้างที่จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงค่อยๆเปลี่ยน นะคะค่อยๆเปลี่ยนจากเดิมจากที่เป็นมานะก็คือมัน มีลักษณะที่แบบอะไรที่มันแบบ มีปัญหาค้างคามานานมันอาจจะค่อยได้รับการคลี่คลายแก้ไขไปก็ได้หรืออาจจะพบคำตอบที่เรานะคะอาจจะต้องเลือกว่าจะเลือกตัดสินใจอย่างไรนั่นเองนะคะหลายคนก็อาจจะเลือกที่จะอยู่นิ่งๆนะคะด้วยมีความคิดว่าโอเคเราก็ไม่ได้ทำผิดอะไรก็อยู่ในโซนของตัวเองหันไปสนใจในเรื่องของการงานการเงินนะคะโดยที่อาจจะไม่ได้แคร์มากนักนะคะกับเรื่องของความรักก็ได้นะมีหลายคนอาจจะ ปล่อยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่สำหรับ The Death เนี่ยนะคะถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะได้พบเจอนะคะอาจจะได้พบเจอกับใครบางคนที่จะเข้ามาเป็นลักษณะเนื้อคู่ของคุณแล้วก็มีความสัมพันธ์ ที่ค่อนข้างจะ ยาวนานไปเห็นอนาคตไกลๆได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้อาจจะต้องมีความประนีประนอมกันให้มากนะคะก็คือต้องต้องพยายามประคับประคองกันให้มากนะเพื่อที่จะไม่ให้มันมันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า มาถึงจุดหรือถึงทางตันซึ่งถ้าหากเราไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะคะเราคงต้องอาศัยการสื่อสารกันให้ดีนะคะเพิ่มความเข้าใจกันให้มากนั่นเอง โอเคทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าตัวตนของชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะ รู้สึกนึกคิดยังไงบ้างกับ ความรักในครั้งนี้นะคะขอทราบตัวตน ความรู้สึกนึกคิดนะคะของชาวกรกฎในช่วงนี้ The Hierophant นะคะตกลงว่า เป็นลักษณะของตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ The Hierophant นะคะเป็นคนที่แบบว่า ในช่วงนี้อาจจะ ค่อนข้าง อย่างที่บอกอาจจะรู้สึกปลงกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะแต่ถ้าใครนะคะคนรักที่หายไป นานๆอาจจะมีโอกาสรีเทิร์นกลับมาก็ได้นะคะรวมไปถึง ตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่า ในความรักครั้งนี้ถ้าหากว่า มันไม่ดียังไงก็อาจจะ ขอให้เป็นไป ตามโชคชะตาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะกำหนดนั่นเองนะคะ ตัวคุณอาจจะคิดอย่างนั้นนะ นี่ก็คือชาวกรกฎนะคะ มีอะไรเพิ่มเติม The Tower Four of Pentacles Nine of Cups นะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ ในส่วนตัวตนของคุณก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีการที่เรียกว่าค่อนข้างตกอกตกใจนะคะ กับ สถานการณ์บางอย่างเข้ามาก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคความสัมพันธ์ครั้งนี้มันบางทีมันจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่มีการเรียกว่าทะเลาะกัน แล้วก็อาจจะมีการเงียบหายกันไป คุณก็อาจจะตกใจกับเหตุการณ์ในตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่คนที่มีความเรื่องของความหวาดระแวงหึงหวงด้วยนะ มีความหึงหวงเข้ามานะคะ อาจจะเป็นตัวคุณนะคะ มีคนขี้หึงขี้หวงกับความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันมีมากกว่าหนึ่งคน แล้วก็ยังอยากกักเก็บความสัมพันธ์ไว้นะคะ หลายๆคนนั่นเองนะคะ มันก็ แต่พยายามนะคะ สำหรับชาวกรกฎเองแล้วรู้สึกว่าพยายามที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง แล้วก็แบบว่าพยายามอยู่ด้วยตัวเองให้ได้นะนะคะ ถึงแม้ว่าจะเกิด เหตุการณ์บางอย่างทำให้แบบว่าเงียบนิ่งหรือว่าทะเลาะหรือว่าไม่เข้าใจกันนะคะ ก็อยากจะพยายามที่จะอยู่กับตัวเองในช่วงนี้นั่นเอง ต่อไปลองดูว่าแล้วเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคนนั้นของ ชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะ สำหรับเขาคนนั้น justice เขามีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกันนะคะ บางคนอาจเป็นลักษณะมาเร็วไปเร็วก็ได้นะ เขามีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มัน ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอุปสรรคเยอะนะ อาจจะเป็นเรื่องของ อ่า ระยะทางสัญชาติเชื้อชาตินะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมบางคนอยู่ไกลกันนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ ต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ อุปสรรค มีเยอะ แล้วก็ เขาคิดว่าการพูดคุยพูดจากันดูมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีความเข้าใจกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เขาก็ยังตัดความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้นะคะ เขาเขายังเขาอยากจะตัดสินใจแต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ดีนะคะ ก็ยังคง ถือความสัมพันธ์นี้แล้วก็ยังคงแบบ พยายามที่จะเรียกว่าอะไรล่ะ ประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะ หรือว่าแบบพยายามที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ด้วยจิตใจที่เขาก็ยังรู้สึก ไม่ค่อยเคลียร์นะคะ อย่างเช่นมีการหวาดระแวง มีความสงสัยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีความขุ่นมัว แต่แน่นอนว่า เขายังตัดความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปไม่ได้เพราะมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะ อาจจะมี passion กับในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมีความเรียกว่าลุ่มหลงนะยังมีความหลงไหลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นั่นเอง ต่อไปนะคะเราลองไปดูแล้วภาพความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ภาพความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎ ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยภาพความสัมพันธ์ มีไพ่ The Hierophant เข้ามาอีกแล้วนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็คืออคนที่ พยายามที่จะใช้นะคะหลักธรรมะหรือว่า ค่อนข้างที่จะปลงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วแหละนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันมันยังมีความรักอยู่นะนะคะยังมีความรักอยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้รวมถึงความความรักความมีเสน่หาต่อกันอยู่นะแต่ว่า ความหวาดระแวงด้วยนะคะปนกันไปนะคะ The Moon ความรู้สึก มันยังต้องปิดบังซ่อนเร้นนะคะรวมไปถึงความไม่เคลียร์ในความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่รู้ไหมว่าสองคนลึกๆแล้วนะคะสองคนเป็นที่ต้องการของกันและกันนะคะเป็นเหมือนกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมีความรักษาความเป็น soulmate ความเรียกว่า เข้าอกเข้าใจกันนะคะถึงแม้จะสื่อสารกันพูดจากันอาจจะทะเลาะกันแต่ว่าในใจลึกๆแล้วอะนะคะเป็นคนที่รู้ว่าแต่ละคน ต่างต้องการซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะแต่สิ่งที่แสดงออกคืออะไรมีคนพยายามง้อกับความสัมพันธ์นี้นะคะอีกคนหนึ่งก็ ทำเมินเฉยหรือทำไม่รู้ไม่ชี้ในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะดูแบบค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนสับสนวุ่นวายพอสมควรนะในการความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อไปนะคะแล้วไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับ Romance Angel นะคะขอไพ่แนะนำสามใบให้กับ ชาวกรกฎในเรื่องความสัมพันธ์ในช่วงนี้บ้างนะคะเขาบอกว่า chemistry นี่ไง คนที่มีเคมีที่ตรงกันนั่นเองนะคะถึงแม้จะพูดกันไปมีการทะเลาะกันก็ตาม นะคะแต่ว่ามีเคมีที่ตรงกันนะเหมือนมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนั่นเอง There's strong magnetic attraction here นะคะ calling in your soulmate มีคนที่ไปอธิษฐานขอพรหรือเปล่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอว่าในเรื่องราวของเนื้อคู่นะคะว่า ถ้าได้พบเจอนะคะ ขอให้ได้พบเจอกับเนื้อคู่ที่แท้จริงหรือไม่ก็ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ขออย่าให้แคล้วกันแต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้มีการจากไป release your ex นะคะ ปลดปล่อยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงว่าถ้าถ้ามีพลังงานที่ไม่ดีอะไรเนี่ยนะคะที่มันเป็น negative อะ ต้องเคลียร์ energy นะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานไม่ดีในด้านต่างๆนะคะของสถานการณ์หรือแม้แต่ อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ตามนะคะถ้าแบบว่า ไม่ได้ให้พลังงานที่ดีกับในเรื่องของอชีวิตนะคะหรือว่าให้ความ ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ดีเนี่ยนะคะก็อาจจะถึงเวลาที่จะเป็นช่วงของการปล่อยวางหรือปลดปล่อยออกไปก่อนนั่นเองนะคะเอาละแล้วบทสรุปปิดท้ายจะมาบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิด นะคะ ในราศีหรือลัคนากรกฎ ไพ่สรุปปิดท้ายหนึ่งใบนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็คือ นะคะ freedom อาจจะถึงเวลาที่จะต้องปลดปล่อยอะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงนี้ก็คงเป็นบทสรุปนะว่าโอเค มันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องให้อิสระกับตัวเองนะคะปลด เรื่องพันธนาการทั้งหลายมีไพ่ที่มาด้วยกันนะคะ judgment นะคะ การถึงเวลาที่จะต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระหรือการสิ้นสุดการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ freedom อิสรภาพ release your ex ปลดปล่อยอะไรที่เก่าๆออกไปนะคะ Death อาจจะมาถึงอะไรที่มันจะต้องแบบว่าเป็นการ pause นะคะ หยุดลง ในช่วงนี้ก่อนนั่นเองนะคะ เราดูกันเพียง ในช่วงของปักเดียวนะคะ ครึ่งเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้การันตีอนาคตอันยาวไกลนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ในช่วงนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะดูหยุดหยุดหยุดนิ่งๆได้เหมือนกัน โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของชาวกรกฎนะคะ คนที่เป็นคนโสดจะมีคลิปคนโสดให้ดูต่างหากนะ แยกไปดูได้นะคะ นั่นก็คือเส้นทางแห่งรักแท้นะคะ True Love Journey สามารถที่จะไปดูได้นะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ในช่องของ Nillaya Tarot นะคะ ใครที่ต้องการ ที่จะเป็นเจ้าของครีมน้ำหอมนะคะ Secret Attraction ของนิลยา Charming นะคะ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้เพื่อเป็นการเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดแล้วก็เสริมสร้างนะคะ เพิ่มในเรื่องของเสริมในเรื่องของความรักนั่นเอง โอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในครั้งนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ และสวัสดีค่ะ